เอาเสียมน้อยๆนะครับโซ่เข้าไปครับตั้งไปเลย อ่าตั้งไปจีนะครับอันไหนตีเอาออกก็เอาออกอันไหนตีละไว้ก็เอาไว้นะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอยู่กับวิถีบ้านนาแห่งเหมือนเดิมเหมือนเก่านะครับนะครับวันนี้ก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันแยกหอมแบ่ง ที่พร้อมจะแยกทำพันธุ์แล้วนะครับแปลงนี้ก็ปลูกไว้ ขายก็มีนะครับตอนนี้เป็นแก่แล้วนะครับเขาก็จะแยกไปปลูกแห่งแปลงหนึ่งนะครับนี่ครับแปลงเดี๋ยวปลูกก็เตรียมไว้แล้วนะครับตรงหน้าปูนได้ขึ้นแปลงแล้วก็คุมเฟียงไว้แล้วนะครับ หดน้ำไปแล้วนะครับก็จะมีเทคนิคดีๆมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนี่เป็นแป้งเก่าของแป้งเก่าหอมแบงที่เขาจะแยกขยายไปปลูกทำพันธุ์นะครับทางหน้าปุ่นไปจี้นะครับตรงนี้ก็ไปจี้นะครับได้ตัดใบออกแล้วนะครับหัวใจเป็นยับจี้นะครับอ่ะมียับมาตัด ตัดใบปลดออกนะครับ ตัดใบปลดออกได้เจนี่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็มาแยกครับ แป้งเก่านี่เขาจะบ่ เอาออกหมดนะครับ เขาบ่ลกออกหมดเน้อพ่อแม่พี่น้องครับ เขาจะ ละเก้าเปิ่นไว้ประมาณ สองเก้าบางบางบางก่อก็สามเก้าครับเอาเสียมน้อยๆนะครับเอาเสียมน้อยๆ นี่โซ่เข้าไปครับตั้งไปเลย อ่าตั้งไปจีนะครับอันไหนตีเอาออกก็เอาออกอันไหนตีละไว้ก็เอาไว้นะครับนี่ก็หุ้มหุ้มไว้ปูนยังเก่าครับ นี่ครับความมาเลยครับอันนี้ที่เขาจะเอาเอาไปแยกขยายครับไปปลูกแปลงพุ่นนะครับนี่ครับถ้าแปลงเก่าที่เขาแยกออกมาแล้วก็มีหน้าตาไปจี้นะครับแปลงเก่านี่เขาก็บ่ต้องไปลกหมดเลยครับ เขาเอาไว้ก่อหนึ่งก็สองอันพอครับบ่ต้องไว้หลายครับ โซ่ตั้งๆแห้งเลยครับตวบตวบตวบเข้าไปเลย อ่าดึงตีอ่ามานี่ครับอันนี้เขาจะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อครับตีอยู่ในหันก็เอาถมไว้ตีเก่าครับนี่ครับ เป็นเทคนิคดีๆนำมาบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อครับแปลงนี้เขาก็ได้เห็นแปลงหนึ่งเอาเสียมตั้งไปเลยชั่วชั่วไปเลยเอาตั้งไปดึงมาฮะน่ะเก้าที่อยู่ที่เก้าก็เอานี้เข้าถมครับเอานี้เข้าถมไปเลยนะครับเพื่อนก็จะแตกหนอมาเห็นไหมครับก็เป็นเคล็ดลับดีๆเนอะครับก่อมันนี่ยังไม่ได้แยกเลยนะครับนี่ยังไม่ได้แยกเตื้อ นี่ยังไม่ได้แยกเตื้อครับเขาจะล่าไว้ประมาณนี้ครับสองเก้าเก้าน้อยกับสามเก้าครับเก้าน้อยจี้นะครับ สามเก้าไปเลยครับนี่ก็ตัดใบให้ก่อนนะครับเอาไปเนี่ยมาตัดใบออกขวางก่อนครับใบผสมนี่ครับ นี่ตัดประมาณนี้นี่ครับครับเดี๋ยวจะได้ครับคลิปนี้มันจะยาวเกินไปครับได้ปลูกนะครับผมจะทำวิธีปลูกให้ปลูกใหม่พี่น้องได้พร้อมกันนะครับปลูกแปลงนี้นะครับแต่วันนี้ก็ มาพอวิธีแยกหอมแบง ด้วยที่ จากแปลงเดิมไปหาแปลงใหม่ครับแยกจะได้นะครับชั่วไปเลยเอา เอานี่ครับนี่เอาไปปลูกใหม่ครับมา นี่ก็ได้เป็นหน้าตาไปจี้นะครับเอายกสูงยกสูงขึ้นสูงเออนี่ครับนี่งามๆนะครับ
จะทำพันธุ์ทำไม
อ่าครับเอาไปแปลงปลูกเห็นไหมครับ
นะ
นี่ครับอันอันอันเก่าก็ไว้จี้ครับอ่านี่ครับพอครับเดี๋ยวไปแยกพันธุ์ใหม่ครับปลูกใหม่ อันเก่าไว้ที่เดิมเนอะครับนะครับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนอะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยคนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปของผมเนอะครับจะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิ้มนะครับพบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ